Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เบ้าลูกปืน เบ้าลูกปืนล้อหลังหลวมนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการแก้ไขปัญหา เบ้าลูกปืนหลวม แบบบ้านๆนี้ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะ ดูนะ เราโยกดูก็รู้แล้วว่า พื้นที่ระหว่าง ขอบ นอกของลูกปืน กับพื้นที่ของ ดุมล้อเนี่ย มันมีระยะ ห่างกันซึ่งสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็สามารถสัมผัสได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราแก้ปัญหานี้กันครับ สิ่งที่เราต้องมี สิ่งที่เราต้องมีนะวันนี้ผมจะใช้ ปะเก็นฝาสูบ ของรถจักรยานยนต์นะครับ ปะเก็นฝาสูบของรถจักรยานยนต์เริ่มแรกเลยนะให้เราถอด ถอดลูกปืนออกมานะ แล้วก็เอาปะเก็นที่เราเตรียมไว้เนี่ย เราจะมาตัด ให้มันเป็นเส้นตรงนะ ตรงแบบนี้นะ นี่วางไว้ก่อน ตรงแบบนี้ แล้วเราจะมาพับแบบนี้ พับแบบนี้รอบลูกปืน รอบลูกปืนของเรา เอาลูกปืนเป็นจิก แล้วก็ตัด โทษทีครับเอาลูกปืนเอาลูกปืนเป็นแบบครับเอาลูกปืนเป็นแบบ ปืนเป็นแบบแบบนี้นะ ได้แล้วได้แล้วชิ้นหนึ่งแล้วก็ มาวางไว้ในดุม ในเบ้า ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เหมือนกันครับ ตัดเป็นเส้นตรง ตัด ตัด แล้วก็ไปทาบกับลูกปืน เอาลูกปืนเป็นแบบครับเมื่อกี้พูดผิด แล้วก็เอามาใส่เข้าไปใน บ่าอย่างนี้ จากนั้นเราก็เอาลูกปืน ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ไป เราก็ใช้ค้อนเคาะ พยายามตอกให้ให้โดนบ่าขอบนอกนะอย่าไปตอกตรงกลางนะ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง ส่วน ประเก็นที่มันโผล่มา ด้านข้างสองอันนี้แล้วก็ หมุนเข้าไปครับแล้วโยกดูครับ แน่นตักครับแน่นตัก อันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหา ด้วยตนเองแบบบ้านๆเนี่ยนะ ใครประสบเจอปัญหาคล้ายๆกันก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะหรือใครมีวิธีวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ